แล้วพอดีวันที่1ผมใส่สีชมพูไป ก็มีคุณนิรันดรติดต่อมาทางผู้จัดการผม บอกโอ้เห็นทีมงานคุณบิณฑ์ใส่สีชมพูเนี่ยผมมีเสื้อสีชมพูอยู่ประมาณ 300,000 ตัว แล้วก็เดี๋ยวจะให้มอบให้พี่บิณฑ์เลยเนี่ย 5,000 หรือ 10,000 ได้เลยแต่ครั้นี้ พี่บิณฑ์พอจะหาคนที่มีแบบใจบุญหน่อยไหมเพราะว่า ตอนที่ทำเสื้อมา 300,000 ตัวเนี่ยยังไม่ได้ออกจำหน่ายที่ไหนเลยนะครับตอนนั้นติดเรื่องเกี่ยวกับว่าพระองค์ท่านสวรรคตด้วยนะรัชกาลที่ 9สวรรคตอะไรด้วยมากมาย ผมก็เลยบอกโอ้มันไม่รู้จะหาได้ไหมนะแต่ ถ้าผมหาไม่ได้เขาก็ไม่เป็นไรนะครับพี่วันนั้นผมก็นึกถึงเสี่ยโป้ ที่ว่าจะเอาเงินให้ผม20 ล้านผมบอกก็รีบโทรไปหาเสี่ยโป้ เฮ้ยโป้เนี่ย พี่มีเสื้ออย่างนี้สีชมพูเนี่ยเขาขายตัวละ100 บาทแต่รายได้ทั้งหมดเนี่ยเข้ากับมูลนิธิศิริราชเพราะว่าเขาได้รับใบอนุญาตจากโรงพยาบาลศิริราชหรือมูลนิธิศิริราชเนี่ยทำเสื้อนี้ออกมา 300,000 ตัว ทั้งหมด30 ล้านบาท ก็นัดเสี่ยโป้มาเจอกัน นะครับมาเจอกันกับทางคุณนิรันดรซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของที่ทำเสื้อ ที่มีตราของสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะรัชกาลที่ 9ผมให้เสี่ยโป้คุยกับคุณนิรันดรเองเขามีใบมาเรียบร้อยหมดว่าได้รับอนุญาตจากทางศิริราชเพื่อเอาเสื้อ 300,000 ตัวเนี่ยตัวละ100 บาทออกจำหน่าย แล้วเอาเงินทั้งหมดเข้ากับมูลที่ไม่ได้เข้าส่วนตัวใคร
ผมก็โทรไปหาพี่นุกูลว่าผมอยาก คุยกับพี่บิณฑ์ เพราะว่ามันมีเรื่องที่พี่บิณฑ์ได้นะช่วยเป็นสะพานบุญทำประโยชน์ให้กับโรงพยาบาลศิริราชตามเอกสารข่าวประชาสัมพันธ์ และตัววิ่งที่วิ่งในจอทีวี แล้วผมก็เห็นว่าผม พอรู้เรื่องนี้อยู่บ้างก็อยากเข้ามาช่วยเป็นสะพานบุญเพื่อเชื่อมต่อ กับพี่บิณฑ์ พี่บิณฑ์เนี่ยได้โทรหาเสี่ยโป้ผมก็ไม่รู้ว่าเสี่ยโป้คือใครแล้วพี่บิณฑ์ก็บอกว่านัดผมให้เอารายละเอียดเรื่องเสื้อสีชมพูเนี่ยไปด้วยเพราะเผื่อเสี่ยโป้เขาจะร่วมในกิจกรรมนี้ ก็นัดไปพบที่ ซีคอนสแควร์บางแค
ทำหนังสือไปแล้วได้รับหนังสือตอบกลับมา ตัวบิณฑ์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ว่าทั้งโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
หรือโครงการของคุณหมอ
อืม
นะเพราะว่าโครงการนี้
ค่ะ
ตัวบิณฑ์เนี่ยไม่ได้ณวันนี้ผมที่ผมพูดว่าผมรอเขาคือคุณช่วยเอาเอกสารมาแสดงให้ผมดูว่าคุณเหมือนอย่างที่คุณพูดกับโป้ไหมตั้งแต่วันแรกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้จัดทำโครงการเสื้อสีชมพูที่มีตาสัญลักษณ์แต่ผู้เดียวคำพูดนี้ซึ่งเขามาพบโป้กับคนของโป้เขาพูดแบบนี้แล้วขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ตรวจสอบมีทั้งของทางโรงพยาบาลมีหนังสือคณบดี
อืม อืม ค่ะ
ศิริราชพยาบาลนะแล้วก็มีหนังสือของประธานกรรมการคุณหมอซึ่งเป็นผู้ริเริ่มโครงการ ให้มาส่งมาที่ผมแล้วก็แจ้งระบุด้วยว่านายบินไม่ได้เกี่ยวข้องกับโครงการนี้เลยตั้งใจคือถ้าเป็นโครงการนี้ถ้าเขาได้รับอนุญาตจริงถูกต้องมีหนังสือมาอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถูกไหมแต่ณวันนี้ผมก็คอยแล้วคอยอีกอะ
ค่ะ ค่ะ อา
คอยจนเก้อไม่รู้กี่ครั้งแล้วเขาก็ไม่มาอย่างเงี้ยวันนี้รายการก็เหมือนกันเช่นเดิมถูกไหมเขาก็ไม่มาคนเรานะ
ค่ะ
มันคือต้องบริสุทธิ์ใจรีบมาเลยพูดพูดพูดแล้วคุณเอาเอกสารมาแบบนี้ใช่ไหมอย่างนี้ผมก็จะฟังดูอย่างนี้ก็โอเคถ้าคุณได้รับอนุญาตจริง
อืม
เสี่ยโป้ต้องโอนเงินเนี่ยเข้ากับบัญชี นะครับ บัญชีของมูลที่ ศิริราชนะครับ ตอนถึงวันพุธปั๊บเงินไม่เข้ามา เขาบอกพี่เงินไม่ได้เข้ามาผมถามเช็คไปที่มูลที่ทางศิริราชนะเงินไม่เข้ามา2 ล้าน ถ้าเขาจะ ช่วยหรือจะซื้อเสื้อทางมูลที่ซึ่งไม่เกี่ยวกับผมเพราะว่าให้โอนเงินไปทางมูลที่เกี่ยวกับ ศิริราชโดยตรง ผมไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ถ้าผมเกี่ยวข้องเสี่ยโป้โอนเงินมาให้ผมเลยมาเดี๋ยวผมจัดการให้ ผมเรียกคุณนิรันดร เป็นคนกลางที่เป็นลูกน้องของบริษัทเสื้อนี้300,000 ตัวให้คุยกับเสี่ยโป้เองแล้วเสี่ยโป้ยังจดเลขที่บัญชีของมูลที่ของศิริราช เพราะฉะนั้น คุณจะโอนไม่โอนมันอยู่ที่เข้ากับศิริราชไม่ได้เข้าตัวผมผมไม่เกี่ยว
บัญชีที่แจ้งกับเสี่ยโป้ให้โอนครั้งแรก เป็นบัญชีใคร
เป็นบัญชีของศิริราชมูลนิธิตามเอกสารที่ผมอยากให้ดูเพราะเอกสารฉบับนี้ผมได้ส่งให้เสี่ยโป้เพื่อเสี่ยโป้จะไปดำเนินการตามรายละเอียดเลข
คุณนิรันดร์ยืนยันว่าบัญชีที่ให้คุณให้เสี่ยโป้โอนครั้งละ2 ล้านนี่เป็นบัญชีของมูลนิธิ
แน่นอนเพราะให้เสี่ยโป้โอนตามเอกสารฉบับนี้
กรณีที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นการโอนเข้าบัญชีผ่านของพี่บินอะไรนี้
ไม่มีที่คุยกันวันนั้นไม่มี นะครับไม่มี
คุณนิรันดร์จะยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะ100 บาทหรือเท่าไหร่ก็ตาม เป็นการโอนผ่านบัญชีของมูลนิธิศิริราช
ถูกต้องชัดเจนครับยืนยันว่าชัดเจน แล้วผมก็ไม่ได้ไปโทรหาโรงพยาบาลศิริราชเพราะผมเห็นตามประชาสัมพันธ์กับเอกสารประกอบกับผมก็รู้เรื่องนี้มาแต่ต้นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับศิริราช
แต่วันนั้นเนี่ยผมถามเขา แล้วถึงเป็นเหตุเป็นประเด็นถึงวันนี้ไงว่าเพราะเขาเป็นคนบอกว่าให้โอนคือโอนคือบัญชีส่วนตัวเขานะเขาพูดถึงโครงการโรงพยาบาลศิริราชนะแต่เวลาโอนให้โอนเข้าบัญชีส่วนตัวเขา
อืม อา
ผมถึง ผมก็ต้อง มี ก็ต้องเอะใจ
อา ค่ะ
คุณบอกให้โอนเข้าบัญชีเขาส่วนตัวนี่ไม่ใช่การบริจาค
อืม
สมทบทุนของโรงพยาบาลศิริราชแล้วผมทราบมาใครก็ทราบมาทั่วไปว่าการบริจาคให้ที่ศิริราชจะมี account ชื่อของโรงพยาบาลหรือของโครงการหรือมูลนิธิเอ้ยทำไมต้องผ่านบัญชีคุณ
ค่ะ เออ
แล้วเตือนเขาด้วยสุดท้ายก่อนที่จะวางหูสายโทรศัพท์ผมจะบอกคุณบิณฑ์ถ้าคุณทำลักษณะการบริจาคแบบนี้อาจจะเป็นข้อหาคุณก็จะเสียหายได้ผมยังติงยังเตือนเขาก่อนที่จะวางสาย
ค่ะ
ถ้าคุณ ไม่บริจาคผ่านบัญชีส่วนตัว ผมไม่ติดใจไง ถูกไหมแล้วบัญชีส่วนตัวเนี่ยมันส่วนตัวคนเดียวนะคุณจะเบิกจะถอนอะไรทำยังไงก็ทำได้
เพราะนั้นเสี่ยโป้ต้องออกมาเคลียร์ความจริงสิ่งที่ผมพูดนั้นจริงหรือไม่จริงนะครับ
สุดท้ายเหลือสั้นๆนิดเดียวเสี่ยโป้ฝากถึงคุณบิณฑ์หน่อยมีเวลานิดเดียว
ก็ ผมกลัวแค่เรื่องตาสัญลักษณ์อะครับเพราะผมกลัวเรื่องของสูงผมก็ ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่จริงก็ออกมาชี้แจง ออกมา ชี้แจงกันไปเลยใครผิดใครถูกคน สองคนนี้ก็เป็นคนเสียค่ะใช่ไหมเพราะเรื่องมันเกิดใหญ่โตแล้วแล้วถ้าผมไม่ชี้แจงถ้าผมแล้วพี่บินเป็นคนพูดในอมรินทร์เองว่าให้ผมออกมาพูดความจริง
ค่ะ อืม
อ่ะผมออกมาพูดแล้วเนี่ย
ค่ะ
พูดความจริงถ้าคำไหนที่ผมพูดในข่าวไปไม่เป็นความจริงที่คุยกับพี่บินเนี่ย พี่โต้มาได้เลย
อืม
ครับ
แล้วเรื่องนี้หมิ่นเหม่ มันเป็นเรื่องแอบอ้าง ไหม โป้ก็พูดเองว่าลักษณะมันทุกคนเราก็ มีวิจารณญาณผมเอาเอกสารให้ดูขนาดนี้ไม่ได้ปกปิดตัวอักษร
ผมก็เพิ่งเห็นเอกสารวันนี้ผมถึงเข้าใจ
นะ แล้ว โป้เข้าใจไหมนะทำไมโป้ถึงบอกว่าโป้ก็พี่บิณฑ์โป้ก็ไปคิดเอาเองแล้ววันนี้ทำไมพี่บิณฑ์ไม่มาล่ะ
ผมเพิ่งเห็นเอกสารวันนี้ครับผมก็เข้าใจบ้างแล้ว
ผมก็ไม่บอกเขา
กรณีที่มีการแอบอ้างเบื้องสูงเช่นการจะได้รับเครื่องราชนู่นนี่นั่น คุณนิรันดร์ชี้แจงเรื่องนี้ยังไงครับ
อ๋อผมก็บอกเสี่ยโป้ไปว่าเสี่ยโป้ นอกจากการบริจาคเงินให้ศิริราชแล้วสามารถเอามาหักภาษีได้โดยระเบียบของทางราชการ ก็สามารถ นำเอกสารการบริจาคเงินที่รับรองโดยหน่วยงาน ไปประกอบการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ได้
ผมเนี่ยสามารถฟ้องกลับคุณสันทนะได้นะ เพราะทำให้ผมเสียหาย
เขาบอกว่าเขาดำเนินคดีกลับคุณสันธนะได้นะคะ
รีบเลยไงผมถึงท้าเขาทุกวันไม่ต้องถึงวันขั้นดำเนินคดีเอาแค่ให้มาพบกันเจอกันต่อหน้าคุณก็ยังไม่มาเลยนะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันก็ถึงต้อง สู่กระบวนการ ทางกฎหมาย คุณเป็นบุคคลสาธารณะอยู่ในสังคมและไปยุ่งเกี่ยวกับเงินทองของประชาชนคนทั่วไปคุณนะยิ่งต้องทำอะไรให้มันมากกว่าคำว่าโปร่งใสและต้องบริสุทธิ์ใจจริงนะคำว่าเชื่อใจกับไว้ใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ไม่ได้
อืม
คุณต้องทำให้มันเป็นเอกสาร นะ
ผมเป็นคน18มงกุฎเหรอ ฮะ ผมทำงานช่วยเหลือสังคมมา30 กว่าปี ผมไม่เคยมีเรื่องอะไรด่างพร้อย ไม่ท่วมช่วยอะไรนะครับ แม้แต่บาทเดียวนะผมก็ไม่เคยคิดที่จะทำนะครับ ผมตำหนัก อยู่ในใจตลอดเวลานะครับ ว่า ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์จริงและมีจริง ใครทำอะไรไม่ดีใครทำชั่วได้ชั่วนะครับทำดีได้ดี นะครับ เราต้องมีคุณธรรมต้องมีสัจธรรมต้องมีความจริง นะครับ
อ๋อที่พ่อเขียนตั้งไว้แล้ว